สองสหายกับหมี มีชายสองคนเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง ทั้งสองเดินทางเข้าไปในป่าใหญ่ ระหว่างทาง พวกเขาเจอหมีหิวโซตัวหนึ่งกำลังเดินตรงมา ทันใดนั้น ชายคนแรกรีบหนีขึ้นไปบนต้นไม้และทิ้งเพื่อนของเขาไว้ด้านล่างเพียงลำพัง ส่วนชายอีกคนตกใจกลัวไม่รู้ว่าจะหนีไปทางใด จึงแกล้งนอนตายอยู่ใต้ต้นไม้นั้น เมื่อหมีเดินตรงมาหาชายคนที่แกล้งตาย และยื่นจมูกไปใกล้ๆ เพื่อดมกลิ่น สักพักมันก็คำรามและเดินคอตกกลับเข้าไปป่าลึกไปตามเดิม เพราะธรรมชาติของหมีจะไม่กินเหยื่อที่ตายแล้ว หลังจากนั้นชายที่อยู่บนต้นไม้จึงลงมาด้านล่างและถามเพื่อนว่า เมื่อครู่นี้หมีพูดอะไรกับเจ้าบ้าง เขาจึงลุกขึ้นแล้วตอบว่า มันบอกให้ข้าอย่าได้ร่วมทางไปกับคนที่ทิ้งเพื่อนและหนีเอาตัวรอดแต่เพียงผู้เดียวเป็นอันขาด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนแท้ต้องไม่ทิ้งกันในยามที่ยากลำบาก